บอลโลกโซนยุโรปวันนี้จัดไปในเน้นหมด สี่ คู่นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดแนวทางคะแนนเน้นหมด สี่ คู่สำหรับค่ำคืนนี้เองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยอยากได้เพิ่มเติมตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้นะผมและฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับใครที่อยากได้มากกว่านี้ครับเข้ามารับตัว เอส วี พี ครับหรือเป็นบอลงานที่พี่เข้มจัดให้ทุกๆวันครับหรือเป็นสายสดเนี่ยก็กดดูหน้าช่องนะครับผมมาเข้ากลุ่มด้วยกันได้เลยนะครับแล้ววันนี้มาจัดให้นะครับผมเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับบอลโลกโซนยุโรปครับก็เป็นคู่ทางลิทัวเนียครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับแน่นอนว่าคู่นี้ครับเป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับแต่ฟอร์มของทางลิทัวเนียเนี่ยต้องบอกว่าย่ำแย่มากๆครับต้องบอกว่า สิบสอง เกมหลังครับไม่ชนะใครแม้แต่เกมเดียวครับทำได้เพียงแค่เสมอไปสี่ครับที่เหลือแพ้ไปถึงแปดเกมครับกลับกันนะผมกับทีมของฮอลแลนด์ครับที่นัดล่าสุดทำได้เพียงแค่เสมอโปแลนด์ครับก็ต้องบอกว่าชอกช้ำกันเลยทีเดียวแต่ต้องบอกว่าฟอร์มก่อนหน้านั้นครับชนะมอลต้ามาได้ครับด้วยสกอร์ถึงแปดประตูศูนย์ครับเดี๋ยวเป็นการที่บุกไปตบฟินแลนด์ด้วยสกอร์ สองศูนย์ครับก็ต้องบอกว่าถ้านัดของทางฮอลแลนด์นะผมเขาแพ้มาเนี่ยนัดต่อมาเขาทำได้ดีเสมอครับแต่ในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาก็ต้องยอมรับว่าทีมของฮอลแลนด์ครับเปิดมาแรงมากๆครับกับการที่บังคับชนะถึงสามประตูเพื่อได้ยิ้มหวานครับแน่นอนว่าในเรื่องของตัวนักเตะคุณภาพทีมหรือเป็นชื่อชั้นทีมเนี่ยทีมอย่างทางฮอลแลนด์เขามีตัวนักเตะที่ดีกว่าอยู่แล้วนะผมในเรื่องของคุณภาพทีมแน่นอนว่าฮอลแลนด์ดูเหนือกว่าทุกทางเลยนะครับและทางฮอลแลนด์ชนะนี้ครับเขาจะไปอยู่ที่หนึ่งแบบยาวครับในเรื่องของลำดับในกลุ่มนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับและกระแสเปิดมาผมมั่นใจได้เลยว่าเปิดมาสวยมากๆครับกับการที่ฮอลแลนด์บังคับชนะประตูชื่อชั้นทีมมันดูมีความแตกต่างกันมากเกินไปนะผมทีมอย่างลิทัวเนียเองก็ไม่น่าจะต้านไหวครับกระแสเปิดมาตรงนี้มั่นใจว่าทางฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะบุกไปถล่มได้อย่างแน่นอนครับแต่นัดที่แล้วครับทำได้เพียงแค่เสมอแต่วันนี้ผมบอกได้เลยว่าบุกไปถล่มได้แบบยับเยินแน่นอนครับจิ้มไปที่ทางฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นทางตุรกีครับวันนี้ต้องพบกับทางสเปนนั่นเองนะครับผมคู่นี้เจอกันในบอลยูโรนัดล่าสุดครับเป็นทางสเปนครับที่ชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์เลยแน่นอนว่าสเปนวันนี้ครับกระแสแอปเปิลมาเบาซะเหลือเกินครับเพราะว่าการแข่งขันมานัดล่าสุดของทางตุรกีเองเนี่ยถามว่าดูฟอร์มแย่ไหมก็ชนะทีมอย่างจอร์เจียมาได้ครับด้วยสกอร์ สามสอง ครับกระชับมิตรเนี่ยแพ้เม็กซิโกมานะผมแต่ก็ชนะทีมอย่างสหรัฐอเมริกาชนะฮังการีมาครับหรือจะเป็นการที่ชนะฮังการีอีกหนึ่งนัดก็คือว่าในศึกฟุตบอลเนชั่นลีกเนี่ยเขาชนะฮังการีทั้งไปทั้งกลับเลยแต่ว่ามองฟอร์มของทางสเปนแล้วเราก็รู้อยู่ว่าสเปนเป็นทีมที่ต้องบอกว่าชั้นนำนะครับผมของโลกเลยก็ว่าได้นะผมแล้วก็ไปแพ้กับโปรตุเกสในนัดชิงยูฟ่าเนชั่นลีกนะผมในการดวลจุดโทษนั่นเองครับแล้วก็นัดแรกของเขาเนี่ยก็ไปชนะบัลแกเรียได้ด้วยสกอร์ถึงสามประตูศูนย์ครับมาตรฐานทางสเปนดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับในเรื่องตัวนักเตะคุณภาพทีมหรือเป็นชื่อชั้นทีมเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าทางสเปนครับดูเหนือกว่าหมดเลยนะผมแค่ line up คร่าวๆอย่างยามาลครับหรือจะเป็นทางเปรบี้กาบี้นะครับผมความพร้อมก็ถือว่าดูดีด้วยนะครับผมทางสเปนวันนี้ยังไงเขาต้องชนะให้ได้แหละแต่แน่นอนว่ากระแสวันนี้ก็แอบเปิดมาขัดใจซะเหลือเกินครับและถ้าสเปนชนะนี้ครับเขาก็โดดขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งยาวจะมีหกคะแนนเต็มนะผมก็ต้องบอกว่าสเปนเนี่ยแรงผลักดันเยอะมากๆครับแต่ทำไมกระแสเปิดมาขอเพียงแค่จบหนึ่งประตูมันดูง่ายเกินไปหน่อยครับวันนี้ผมแอบมองว่ามันแปลกๆไปหน่อยและเกมรับของทางสเปนเองก็ไม่ได้ดีถึงขนาดนั้นครับถ้าวัดกันจริงแล้วผมก็มั่นใจว่าทีมอย่างตุรกีก็มีเกมรุกที่ดุดันเหมือนกันนะผมอาจจะมีเซอร์ไพรส์เราได้เห็นครับและกระแสสูงเปิดมาเพียงแค่สามประตูผมมั่นใจว่าคู่นี้ยังไงก็มีประตูเกินสามแน่นอนครับถ้าให้เลือกไปเลือกเชียร์จริงผมมองว่ากดสูงคู่สเปนเนี่ยยังไงก็ไม่ผิดหวังครับจิ้มไปที่ทางสูงสเปนได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่สามครับที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นทางเยอรมนีครับที่ต้องพบกับทางไอร์แลนด์เหนือนั่นเองคู่นี้นะครับผมที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดเป็นทางเยอรมนีครับที่ชนะไอร์แลนด์เหนือไปด้วยสกอร์ถึงหกประตูต่อหนึ่งครับแน่นอนว่าในเรื่องของ head to head เนี่ยเยอรมนีครับเจอกับทางไอร์แลนด์เหนือมาไม่เคยแพ้แม้แต่เกมเดียวครับแต่แน่นอนว่ากระแสเปิดมาแรงเหลือเกินครับกับการที่บังคับชนะถึงสามประตูนะครับผมแต่ทางเยอรมนีเนี่ยต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้ย่ำแย่ไหมย่ำแย่มากๆครับเพราะแข่งขันมาสี่เกมหลังเนี่ยเสมอได้เพียงแค่เกมเดียวคือเสมออิตาลีครับแต่ที่เหลือเนี่ยเขาแพ้กับทางโปรตุเกสครับด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ครับแพ้ฝรั่งเศสด้วยสกอร์ สองศูนย์ และนัดล่าสุดครับบุกไปแพ้สโลวาเกียครับด้วยสกอร์ สองศูนย์ ครับแน่นอนว่าฟอร์มของทางเยอรมนีเขาดูกะโหลกกะลามากนะปัจจุบันนี้แต่กลับกันแล้วนะครับผมกับทีมอย่างทางไอร์แลนด์เหนือครับนัดแรกเนี่ยก็ชนะลักเซมเบิร์กไปได้ด้วยสกอร์ถึงสามประตูหนึ่งครับหรือเป็นก่อนนั้นครับก็ชนะไอซ์แลนด์มาได้ครับในศึกกระชับมิตรครับแล้วก็น่าจะเป็นทางการในบอลเนชั่นลีกเนี่ยเขาก็เสมอกับลักเซมเบิร์กครับชนะเบลารุสชนะบัลแกเรียมาได้โอ้โหต้องบอกว่ามาตรฐานดีมากๆครับแต่ส่วนมากก็เป็นมาตรฐานดีในบ้านนั่นเองนะครับเวลาเจอทีมที่มันอยู่ในระดับเดียวกันหรือจะเป็นทีมที่ใช้คำว่าระดับที่เหนือกว่าเนี่ยแต่ทีมอย่างทางไอร์แลนด์เขาเล่นในบ้านเขาไม่ก็ทำได้ดีครับแต่เมื่อไหร่ที่เขาไปเยือนครับแล้ววันนี้เจอทางเยอรมันที่นัดแรกแพ้มาแล้วด้วยแน่นอนว่าในเรื่องตัวนักเตะเนี่ยทางเยอรมันมันดูเด็ดกว่าอยู่แล้วนะครับผมทั้งในเรื่องของ line up ทั้งในเรื่องของความเป็นเจ้าบ้านครับและเยอรมันวันนี้กับการที่บังคับชนะสามประตูและนัดแรกเขาทำได้เพียงแพ้มาด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ทางเยอรมันก็ต้องเอาสุดเอาเต็มแน่นอนและกระแสเปิดมาตรงนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างเยอรมันครับจะเปิดบ้านถล่มทีมอย่างทางไอร์แลนด์เหนือได้อย่างแน่นอนครับกระแสเปิดมาตรงนี้มั่นใจว่าเยอรมนีเอาแน่นอนครับจิ้มที่ทางเยอรมนีได้เลยนะครับแล้วคู่สุดท้ายที่พี่เข้มไปจัดให้ครับเป็นทางเบลเยียมครับที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับเบียร์ทางคาซัคสถานครับคู่นี้ครับกระแสเปิดมาครับเท่ากับเยอรมนีกับสเปนเลยนะผมอยู่ที่ สองจุดห้า นั่นเองนะครับแน่นอนว่าเบลเยียมครับในเรื่องของ head to head เนี่ยเบลเยียมดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเบลเยียมไปชนะคาซัคสถานทั้งไปทั้งกลับด้วยสกอร์รวมกันถึงห้าประตูศูนย์ครับมาดูฟอร์มในปัจจุบันนี้ครับของทางเบลเยียมนัดล่าสุดเนี่ยชนะลิกเตนสไตน์ได้ครับด้วยสกอร์ หกศูนย์ เลยหรือเป็นการที่ชนะเวลครับด้วยสกอร์ สี่สาม ครับแล้วก็เสมอกับทางมาซิโดเนียเหนือนะครับผมด้วยสกอร์หนึ่งโดยการไปเยือนเนาะแต่ต้องบอกว่ามาตรฐานเกมในบ้านของทางเบลเยียมเนี่ยเวลาเจอทีมที่มันห่างชั้นกันเนี่ยเขาไม่จะทำได้ดีครับชนะลักเซมเบิร์ก สามศูนย์เนี่ยมอนโตเนโก สองศูนย์ ครับชนะอาเซอร์ไบจานมา ห้าศูนย์ เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเวลาเขาเล่นในบ้านเองก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดูเดือดครับกับการกับทางคาซัคสถานครับที่ต้องบอกว่าการแข่งขันมาห้าเกมของเขาเนี่ยชนะได้เพียงเกมเดียวคือการชนะลิกเตนสไตน์ครับแต่เขาแพ้กับทางเวลนะครับผมด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ครับบุกไปแพ้กับเบลารุสครับด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง ครับและเล่นในบ้านสองเกมเนี่ยก็แพ้เวล หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้มาซิโดเนียเหนือด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นั่นเองครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าคนละชั้นครับในเรื่องของ line up นักเตะคุณภาพทีมเหมือนกันเลยนะครับผมในเรื่องของตัวนักเตะเนี่ยทางเบลเยียมดูเหนือกว่าเลยนะผมทั้งเควินเดบอยตีโบกูตัวนะครับหรือจะเป็นเคนามิโดกูเงี้ยนะครับผมนักเตะทางเบลเยียมดูเหนือกว่าเยอะครับและกระแสเปิดมาตรงนี้ก็มั่นใจว่าเบลเยียมก็มีโอกาสจะทำได้สูงอยู่แล้วนะครับผมกระแสเปิดมามั่นใจได้เลยว่าถ้าไม่มีกลิ่นไม่มีงานอะไรก็จริงนะผมมั่นใจว่าเบลเยียมวันนี้จะเปิดบ้านถล่มได้อย่างแน่นอนครับจิ้มที่ทางเบลเยียมอีกคู่ได้เลยนะครับ อ่าวันนี้ก็จัดไปในนั้นหมด สี่ คู่สำหรับครั้งวันนี้นะครับผมตัวแรกครับให้มองที่ทางฮอลแลนด์ครับตัวที่สองครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทางสูงคู่สเปนครับตัวที่สามครับมองไปที่ทางเยอรมนีและตัวที่สี่ครับให้มองไปที่ทางฮอลแลนด์เองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมใครที่อยากได้มากกว่านี้อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มเนี่ยทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม